ได้โชคกับสมเด็จพระสันตะปาปาแกมาให้โชคมันก็ชอบเลข88ไง
อืม อืม
อายุ88ได้โชคกับสมเด็จพระสันตะปาปา
โอ้
ดูข่าวช่อง3นี่แหละ
อืมคือมาให้โชค
เพราะว่า แกมาให้โชคมันก็ชอบเลข88ไง
อืม อืม
อายุ88
อืม อืม
พระสันตะปาปา
อืม
โทรทัศน์ช่อง3แล้วเบื้องข่าวช่อง 3
เออคือยังไงข่าวอะไร
ข่าวว่าพระสันตะปาปาแก
อนาคต
สวรรคต
อืม
อายุแก88ปี
อืม
ก็เลยมักเลข88
อืมคือเขาไอ้คนขายเนี่ยเขานั่นยังไง
ก็ขายแผงพวก
ขายอันพวกแผงพวกอันเขาพายสะพายย่านขายแล้วเขาก็ไปอัน
แผง ป้ายขาย
ตะเวน
วางขาย
ว่าไอ้ป้าไปซื้อที่ไหน
ป้าไปซื้อย่อมเพื่อให้ตายแล้วไปให้ตายแล้วไปซื้อให้
อ๋อคือให้แฟนไปซื้อให้
แมน
อืมซื้อที่ไหนที่อำเภออะ
ที่อำเภอ
อำเภอกุอำเภออะไร
คูเมือง
อ๋อ ซื้อกี่ใบครับ
ใบเดียว
ได้เดียวเหลือใบเดียว
ฮะ
เหลือใบเดียว
เหลือใบเดียว
แมน
คือเลข88เนี่ยนะ
ใช่
อ๋อส่วนเงินที่ได้นี่จะไปทำอะไรครับ
จะไปใส่หนี้ใส่สินแล้วก็จะซื้อรถไถให้ไถนา
อืม
ก็ใส่หนี้ให้ลูกให้เต้าให้มันเรียบมันลอย
อืม
<laughs> เอาใส่ที่เป็นประโยชน์ก่อนละเนาะ
อืมใช้หนี้ใช้สินก่อน
แมน
อืม
ทัศน์หน้าโทรทัศน์
อะไรนะ
ดูหน้าโทรทัศน์
กำลังรุ่นนะรุ่นอยู่หน้าโทรทัศน์เบิ่งเขาออกสลากกินแบ่ง
โอ้ อืมตอนนั้นพอรู้ว่าถูก
ยัง
ตกใจมั้ย
ไม่รู้เลย
เออแล้วใครมาบอก
ตอนแกสงสัยว่าเขาซื้อยังให้ว่าสั่น
อืม
เขาซื้อเลขตัวใดให้เจ้าสิก็เลยเอาโทรทัศน์ตัวนี้มาเบิ่ง
เออ อืม
วันนี้บ่ฮู้ว่าเจ้าของถือ
อืม
วันนี้เขามาทวนเพียมาเปิดเบิ่งก่อนเขาทวนอีก
เลขตะทวน
อืม
ตะทวนถึงได้เห็น
อืม
213388
โอ้ คือหกตัวนี่เต็มเต็มเลย
เต็มเต็ม
อืม ดีใจไหมนี่
ดีใจจนแล้วจนว่าลืมกอด
อืม อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ